อย่าทุบผมนะ กรรชัย สั่น ขออนุญาตลุงพลเผยคลิป จุดเปลี่ยนชีวิต ขนาดณเดชน์หรือตัวเองยังไม่ต้องให้สื่อขออนุญาตถ่ายรูปเลย ล่าสุดหนุ่มกรรชัยโพสต์ขออนุญาตลุงพลลงคลิป ลั่นอย่าทุบหลังผมนะ ผมสั่น หนุ่มกรรชัยหลังเห็นคลิปเดือดลุงพลเกรี้ยวกราดทำร้ายนักข่าว พร้อมทั้งถามลั่นนักข่าวช่องดังมาถ่ายรูปตัวเอง ขออนุญาตหรือยัง เจ้าตัวถึงกับบอก ขนาดณเดชน์หรือตัวเองยังไม่เคยให้นักข่าวต้องมาขออนุญาตเลยล่าสุดหนุ่มกรรชัยก็ได้โพสต์คลิปลงทวิตเตอร์ส่วนตัวของตัวเอง ประมวลภาพลุงพลนายชัยพลวิภา กับจุดเปลี่ยนชีวิตหลายๆ ครั้ง เพียงชั่วเวลาไม่นาน ประกอบเพลง Live and Learn ของบอยโกสิยพงษ์พร้อมระบุข้อความด้วยว่า ลงเพื่อขอบคุณพี่บอยโกสิยพงษ์สำหรับเพลงนะครับ และขออนุญาตลุงพลสำหรับภาพด้วยนะครับ เห็นว่าเดี๋ยวนี้ต้องขออนุญาตก่อน อย่าทุบหลังผมนะครับ ผมสั่น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด